สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาร คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ โรงเรียนสตรีการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ แต่เราก็ได้เรียนจบนะคะ แล้วก็เขียนหน้าสุดท้ายกันไปเรียบร้อยค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ คุณครูก็ได้เอาวิชาภาษาอังกฤษนะคะ มาแทนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแค่2เล่มแล้วนะคะ ที่จะจบหมดทุกวิชาแล้วก็จะได้เริ่มเล่มใหม่กันแล้วนะคะ ค่ะ ในคลิปที่แล้วของวิชาภาษาอังกฤษคุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมด2หน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ 31 แล้วก็หน้าที่ 32 ค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่ 33 แล้วก็หน้าที่ 34 ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1ค่ะ มาอวดเพื่อนแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะทำเสร็จทีหลังก็ส่งรูปมาให้เพื่อนดูทีหลังได้นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จัก เกร็ดความรู้ค่ะ คุณครูก็จะมีเกร็ดความรู้ค่ะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนะคะ ครอบครัวของฉันนะคะ ก็จะเป็นหน่วย ความรู้ก็คือครอบครัวอบอุ่นนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ค่ะ หน้าที่นะคะของแต่ละบุคคลในครอบครัวของเราทำอะไรกันบ้างนะคะ แต่นะคะที่จริงนะคะ ครอบครัวจริงๆก็จะย่อลงมาค่ะ เป็นครอบครัวขนาดเล็กก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีคุณลูกค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแผนผังของครอบครัวนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะก็ได้ให้เกร็ดความรู้ไปในคลิปเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวขนาดเล็กลงมาค่ะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกค่ะ เรามาดูนะคะว่า แต่ละบุคคลในครอบครัวมีหน้าที่อะไรบ้างค่ะคุณพ่อค่ะ คุณพ่อมีหน้าที่อะไรคะ อันดับแรกเลยคุณพ่อก็จะมีนะคะ หน้าที่ในการทำงานค่ะทำงานนะคะ แล้วก็หาเงินมานะคะ ให้กับ ครอบครัวนะคะ ไว้สำหรับใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ แต่คุณพ่อก็สามารถนะคะ เลี้ยงดูลูกนะคะ ดูแลลูกช่วยคุณแม่ได้นะคะ หรือก็สามารถรดน้ำต้นไม้ หรือก็สามารถซักผ้าทำอาหารช่วยก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปคุณแม่ค่ะ คุณแม่หน้าที่หลักของคุณแม่ทำอะไรคะ หน้าที่หลักของคุณแม่เลยก็จะดูแลนะคะ ดูแลคุณพ่อดูแลลูกๆด้วยนะคะทำอาหารนะคะทำอาหารแล้วก็จะมีทำความสะอาดบ้านบ้างนะคะ แต่ว่า ในสมัยใหม่ก็สามารถช่วยกันได้ทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ก็สามารถทำช่วยกันได้ค่ะ คุณพ่อก็สามารถทำอาหารได้นะคะ สามารถทำความสะอาดด้านบ้านได้นะคะ คุณแม่ก็ทุกวันนี้ก็หน้าที่นะคะ ก็อาจจะหานะคะไปหาเงินข้างนอกทำงานข้างนอกแล้วก็มาจุนเจือครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถช่วยกันเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ ส่วนลูกค่ะ ลูกมีหน้าที่อะไรคะลูกก็จะมีหน้าที่นะคะในการเรียนหนังสือนะคะ ในการเรียนหนังสือหลักๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะหน้าที่เสริมก็จะมีอาจจะล้างถ้วยก็ได้นะคะ ล้างถ้วยเก็บถ้วยนะคะ ส่วนที่เป็นไม่ได้เป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็ดูแลน้องช่วยก็ได้ใช่ไหมคะรดน้ำต้นไม้รดน้ำผักก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวนะคะ ซึ่งจะเป็นขนาดย่อมลงมาก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่คุณครูนำมามอบให้ค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูนะคะมีคำศัพท์เล็กๆน้อยๆค่ะ มามอบให้กับนักเรียนนะคะ แต่ก็จะเกี่ยวกับบทเรียนที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ค่ะคำแรกก็คือ give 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 แปลว่าให้ค่ะ help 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 แปลว่า ช่วยเหลือค่ะ share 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 แปลว่า แบ่งปันค่ะ ค่ะ ก็จะเกี่ยวข้องกับนะคะเกี่ยวกับ บทเรียนนะคะที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ give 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 แปลว่า ให้ค่ะ help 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 แปลว่า ช่วยเหลือค่ะ share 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 แปลว่า แบ่งปันค่ะนี่ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่คุณครูมอบให้นะคะ อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ เด็กๆก็จะจำได้แล้วก็ท่องได้ค่ะ ทีนี้นะคะ พอเราได้นะคะคำศัพท์เล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้ให้กับเด็กๆไปแล้วค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาท่องค่ะมาท่อง 1 สัปดาห์นะคะ 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ พร้อมกับนะคะคำภาษาอังกฤษแล้วก็คำแปลค่ะ เราไปท่องพร้อมๆกันเลย 1 Sunday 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 วันอาทิตย์ 2 Monday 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 วันจันทร์ 3 Tuesday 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 วันอังคาร 4 Wednesday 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 วันพุธ 5 Thursday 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 วันพฤหัสบดี 6 Friday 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 วันศุกร์ 7 Saturday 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 วันเสาร์ อยากให้เด็กนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านตามคุณครู อย่างน้อยวันละหนึ่งรอบค่ะ เด็กๆก็จะเก่งแล้วก็จำได้ค่ะ ค่ะเด็กๆ คุณครูนะคะก็นะคะได้นำนะคะคำศัพท์นะคะเล็กๆน้อยๆค่ะ มาฝากให้กับเด็กๆค่ะ แต่นะคะก็จะมีในบทเรียนของเราด้วยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนค่ะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปร้องเล่นเต้นตามเพลงค่ะ แล้วก็จะมีคลิปนะคะ จากคุณครูมาฝากอีกนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูธนาภาก็จะพาเด็กๆ มาเต้นคลายเครียดกันนะคะ จะเต้นเพลงอะไรนั้น เด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ติดติดตะลิลิติดติดตะลิลิติดติด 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 ติดติดกันกันวันละนิดตะลิลิเต้นแล้วสบายใจเต้นแล้วสนุกใช่ไหมเต้นแล้วสุขใจตะลิลิติดชึง มาตะลิติดชึง ติดติดตะลิลิติดติดตะลิลิติดติด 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 ติดติดกันกันวันละนิดตะลิลิเต้นแล้วสบายใจเต้นแล้วสนุกใช่ไหมเต้นแล้วสุขใจตะลิลิติดชึง มาตะลิติดชึง
คลิปจบไปแล้วเด็กๆคงจะเพลินกับการเต้นใช่ไหมล่ะคะ ไว้วันหลังคุณครูจะพาเด็กๆมาเต้นคลายเครียดกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ พอเราได้ผ่อนคลายอารมณ์ค่ะ แล้วก็เก็บความรู้นะคะ ที่คุณครูนำมามอบให้แล้วค่ะ คุณครูก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ หยิบหนังสือวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปนะคะ ในหน้าที่ 33 ค่ะ ในหน้าที่ 33 ให้ทำอะไรคะในหัวข้อ give นะคะ ระบายสีภาพค่ะ ระบายสีภาพแล้วก็เขียนตามรอยประค่ะ ในรูปนะคะก็จะมีเด็กนะคะ 3 คนนะคะนั่งอยู่นะคะ บนเก้าอี้นะคะ แล้วก็กำลังทานขนมกันเลย แบ่งปันให้กันนะคะ แบ่งนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ภาษาอังกฤษคำว่า give give แปลว่าให้นะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้นะคะ ให้เกร็ดความรู้ในคลิปเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็ให้นะคะระบายสีนะคะ รูปเด็กทั้ง 3 คนนะคะ ให้สวยงามค่ะ พร้อมกับเขียนนะคะ ตัว G พิมพ์ใหญ่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 บรรทัดค่ะ ก็เขียนให้สมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรูปที่ 2 ค่ะ รูปที่ 2 ก็จะเป็นรูปของนะคะ เพื่อนผู้หญิงแล้วก็เพื่อนผู้ชายค่ะ เพื่อนผู้ชายก็จะมอบกล่องของขวัญให้นะคะ แล้วก็เพื่อนผู้หญิงก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็จะมีคำศัพท์นะคะ ก็จะมีคำศัพท์คำว่า give give เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีความหมายแปลว่าให้นั่นเองค่ะ ก็ให้ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ พร้อมด้วยเขียนตามรอยประนะคะ ตัว G นะคะ ตัว G พิมพ์เล็กค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ก็ให้เขียนตามรอยประให้สมบูรณ์สวยงาม แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ให้ท่านผู้ปกครองสามารถแนะนำเด็กๆได้ค่ะ แต่ว่าต้องให้เด็กๆทำเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ 33 ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูหน้าที่ 34 ค่ะ ในหน้าที่ 34 ค่ะ ในหัวข้อ Share and Help นะคะ ก็หมายถึงนะคะ การนะคะ การแบ่งปันแล้วก็การช่วยเหลือนั่นเองค่ะ ในหัวข้อค่ะ ลากเส้นโยงภาพกับคำให้สัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็เขียนตามรอยประค่ะ ก็อยากจะให้เด็กระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ ในรูปแรกค่ะ ค่ะ ในรูปแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปนะคะ การแบ่งปันซึ่งกันและกันค่ะ เราจะโยงเส้นนะคะไปหาคำว่า แบ่งปันแบ่งปันก็คือคำว่า share share นั่นเองค่ะ เรามาดูค่ะ ข้างล่างค่ะ ข้างล่างคำแรกอ่านว่าอย่างไรคะคำแรกนะคะอ่านว่า help help แปลว่าช่วยเหลือค่ะ ไม่ได้แปลว่าแบ่งปันนะคะ เราก็จะไม่โยงเส้นมาหาคำนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำด้านขวามือค่ะ อ่านว่าอย่างไรคะ อ่านว่า share share แปลว่านะคะ แบ่งปันค่ะ ฉะนั้นค่ะ เราจะโยงนะคะ รูปภาพของเด็กที่แบ่งปันดินสอสีกันนะคะ มาหาคำว่าแชร์นะคะ ด้านขวามือนั่นเอง ก็ลากเส้นลงมาหากันเลย รบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปในรูปที่2ค่ะ ในรูปที่2ค่ะ ก็จะมีนะคะเด็กผู้ชายก็จะมีเด็กผู้ชายแล้วก็เป็นคุณครูค่ะกำลังทำสวนเลยนะคะทำสวนนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็เด็กผู้ชายก็จะรดน้ำต้นไม้ค่ะ เป็นการอะไรคะ เป็นการช่วยเหลือนั่นเองค่ะ เราก็จะโยงเส้นมาหาคำแรกเลยค่ะ ก็คำว่า help help แปลว่าช่วยเหลือนั่นเองค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ การบ้านนะคะในนะคะ วิชาภาษาอังกฤษในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 หน้าค่ะ ก็จะมีหน้าที่ 33 แล้วก็หน้าที่ 34 ค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1ค่ะ มาอวดเพื่อนแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะทำเสร็จทีหลังก็ส่งรูปนะคะ มาให้เพื่อนดูย้อนหลังให้คุณครูดูทีหลังได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ค่ะ คุณครูก็อยากจะฝากค่ะสำหรับนะคะ ท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้มารับหนังสือนะคะ ส่วนที่เหลือของเทอมที่1นะคะ ของนักเรียนนะคะ สามารถนะคะมารับได้กับคุณครูค่ะ ที่โรงเรียนค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาตรงถึง 15 นาฬิกาตรงของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจะเหลือแค่ 2 วิชาแล้วนะคะ เราจะเรียนจบหมดทุกหน้าแล้วนะคะ เราจะเริ่มเรียนใหม่กันแล้วนะคะ ค่ะก็รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะแวะนะคะมาเอาหนังสือที่โรงเรียนกับคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะ ก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านนะคะ อย่างน้อยวันละ1รอบค่ะ เด็กๆจะได้ไม่ลืมค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกเขียนนะคะ ฝึกท่อง ฝึกระบายสี ฝึกเองหมดทุกอย่างเด็กๆก็จะทำได้ค่ะ ไม่ได้ให้เรียนทั้งวันนะคะ ไม่ได้ให้นักเรียนเรียนทั้งวันค่ะ เรียนเสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วก็ดูการ์ตูนดูการ์ตูนเล่นของเล่นได้ตามปกติค่ะ แต่ว่าก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ เขียนหนังสือเขียนบ้านเขียนการบ้าน ที่คุณครูนะคะ ได้สั่งนะคะ ก็ส่งมาในไลน์กลุ่มให้เพื่อนๆดูเด็กๆก็จะฝึกไปในตัวเองเด็กๆก็จะเก่งนะคะ ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือเป็นห่วงเด็กๆนะคะ ก็อยากให้เด็กๆท่องได้จำได้นะคะ ค่ะ เราก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ